เชิญครับพี่เชิญครับเชิญครับเป็นไงครับวันนี้
โอ้อย่าถาม
ได้ค่าน้ำมันยังฮะ
อย่าถามช่วงนี้ได้ค่าก๊าซก็ถือว่าโชคดีแล้ว
โอ้ ครับอ่ะแมสด้วยครับหนึ่งห่อวันนี้ได้ค่ารถยังครับเนี่ย
อย่าถาม
อย่าถาม
ของเข้าผม
ครับครับครับ อย่าถาม
ถามค่าก๊าซไม่พอก่อน
พี่บอกอย่าถาม ช่วงนี้ สวัสดีครับผมหน่องรอดพิทักษ์ครับวันนี้ก็มาทำบุญในการแจกอาหารอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราอยู่ที่ปั๊มปตท.ริมถนนกาญจนาภิเษกครับปั๊มนี้ปกติแล้วก็จะมีพี่ๆแท็กซี่เนี่ยเข้ามาเติมก๊าซกันอยู่เป็นประจำนะครับวันนี้เราก็มาตอนเที่ยงเนี่ยก็หวังว่าอาหารมื้อนี้นะครับจะช่วยบรรเทาทุกข์ให้กับพี่ๆแล้วก็สร้างรอยยิ้มให้กับพี่ๆแท็กซี่แล้วก็ผู้คนทั่วไปได้นะครับวันนี้ก็มีทั้งหมด120ชุดนะครับมี แม่ครัววันนี้ทำเป็นกะเพราโทษทีเป็นผัดเผ็ดลูกชิ้นใส่หมูแล้วก็ใส่หน่อไม้ฮะแล้วก็ไข่ดาวนะครับแล้วก็แม่ครัวก็ยังมีอันนี้มาให้ด้วยนะครับก็คือเป็น ขนมเข่งแล้วก็มี เหมือนเดิมครับ คุณโจไววินครับมอบมาให้นะครับเป็นแมสนะครับวันนี้ก็มีประมาณสัก 70-80 ชุดได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการแจกให้กับพี่ๆที่อยู่ในบริเวณนี้กันนะครับ โอ๊ตถือ แล้วเดี๋ยวให้เขาหยิบ พี่ครับพี่ครับเชิญทานข้าวครับ เชิญทานข้าวครับ เชิญครับเชิญครับ แล้วแวะมาทางนี้ด้วยครับแวะมาทางนี้ด้วย ขนมเข่งหนึ่งชิ้นครับ ขนมเข่งแล้วก็
มากครับโอ้ขอบคุณมากครับขอให้ร่ำรวยนะครับ
โอเคครับ ครับครับครับ เชิญแล้วแวะมาทางนี้ด้วยครับแวะมาทางนี้ด้วยครับ ครับผมพี่ทานให้อร่อยนะครับทานให้อร่อยนะครับ เชิญครับเชิญครับทานให้อร่อยนะครับทานให้อร่อยนะครับเชิญครับ เรียกเพื่อนๆมาได้นะครับ แมทครับ ครับ
ขอบคุณครับรับร่ำรวยครับพี่
ครับ ครับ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  ทานให้อร่อยนะครับ ทานให้อร่อยนะครับครับผมนี่ขนมเข่งด้วยพี่ขนมเข่งด้วยครับขนมเข่งด้วย หยิบได้เลยครับข้าวกับขนมเข่ง แล้วก็แมสหยิบนะฮะ โอเคหยิบเลยครับหยิบเลยครับหยิบเลย หยิบเลยครับ นี่ครับแมส
ครับ
ครับ เราเห็นมีรถเมล์จอดเติมก๊าซอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปให้พี่ที่เป็นโชเฟอร์ขสมกกันนะครับ พี่ครับ มีท้อง ว่างไหมครับ
ว่างครับ
กินข้าวอยู่คนเดียว
อ๋อเห็นพอดีเลยอยู่กี่คนครับ
อยู่สองคนครับ
โอเค2 คนนะครับพี่ทานให้อร่อยนะครับ ช่วงนี้เป็นไงครับรายได้ขับรถน้อยลงไหม
ไม่ครับเดือนหนึ่งทำงาน
อาทิตย์ละวัน
เดือนหนึ่งทำงาน5 วัน
เดือนหนึ่งทำงานแค่5 วันเอง
แล้วก็จ่ายเป็นรายวันด้วย
รายได้ก็น้อยลงไปเยอะเลย
โอ้ไม่มีค่าห้องเลยเนี่ย
เหรอครับสู้ๆนะโอ้ไม่มี
ขอบคุณครับ
พี่เขาบอกว่าไม่มีค่าเช่าห้อง2 เดือนแล้ว ปกติทำงานอาทิตย์ละเดือนละ30 วันตอนนี้เหลือแค่เดือนละ5 วันเพราะว่าคนน้อย
วัน
ตอนเดือนหนึ่ง20 วันตอนนี้เหลือแค่5 วัน
เนี่ยตั้งแต่โควิดมานี่แย่มา
โอ้
7 วัน
นะครับก็โควิดนี่ก็ทุกๆอาชีพเลยนะผมกระทบหมดเลย
เดือดร้อน
นะครับทานให้อร่อยนะครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ เชิญครับพี่เชิญครับเชิญครับเป็นไงครับวันนี้
โอ้อย่าถาม
ได้ค่าน้ำมันยังฮะ
อย่าถามช่วงนี้ได้ค่าก๊าซก็ถือว่าโชคดีแล้ว
โอ้ ครับสู้ๆนะครับพี่นะ
ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ครับครับครับสู้ๆครับอ่ะแมสด้วยครับ1 ห่อวันนี้ได้ค่ารถยังครับเนี่ย
จะถาม
อย่าถาม
ครับขอบคุณครับผม
ครับครับครับอย่าถาม
ถามค่าก๊าซไม่พอก่อน
พี่บอกอย่าถาม ช่วงนี้ ตอนนี้เราก็ย้ายออกจากปั๊มปตท. NGV นะครับมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็ จะมามอบให้แบบพี่แท็กซี่ที่ขับรถไปมานะก็ คนที่อาจจะเป็นคนขับรถบรรทุกอะไรก็แล้วแต่นะครับก็มีนะเนี่ยพี่อยู่ตรงนู้นก็มี 2-3 คน ครับ เนื่องจากว่าในปั๊มปตท.ตอนกลางวันก็หาตังค์กันนะครับแต่ตอนเย็นๆคนเยอะจริงๆที่ปั๊มนะ
ผมครับพี่
ครับผม
ผมครับผม ให้รวยๆครับผมครับ
ครับขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับตรงนั้นมีกี่คนเดี๋ยวเรียกมานะ เดี๋ยวถ้ามีอีกเรียกมานะพี่ เดี๋ยวเรียกมานะครับเพื่อนๆนะคนไหนยังไม่ได้กินข้าว ทานข้าวให้อร่อยนะครับพี่ครับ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 เดินทางปลอดภัยครับมีพี่แท็กซี่มาอีกคันแล้วครับ คันละ ทานข้าวให้อร่อยนะครับพี่ ไม่ค่อยได้ใช้กระจกฝั่งนี้ <laughs> เป็นทุกคันเลยอ่ะ <laughs> สวัสดีครับ ทานข้าวให้อร่อยนะครับครับ ก็อาหารหนึ่งมื้อนะครับก็อาจจะมูลค่าจะไม่ได้มากเท่าไหร่ครับแต่ว่าสำหรับคนที่หาไม่ได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าก็ค่อนข้างจะ ลำบากอยู่เหมือนกันนะครับ บางคนบอกว่าขับวันหนึ่งก็ได้แค่100-200เติมก๊าซก็หมดแล้วอย่างเงี้ยนะ ทานข้าวอร่อยนะครับพี่ ครับ ครับผม แท็กซี่แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์วินนะวันนี้เราเห็นพี่เขาจอดรถรอผู้โดยสารอยู่ก็เดี๋ยวเรามาแจกแท็กซี่ด้วยมอเตอร์ไซค์วินด้วย ครับ อันนี้ก็2 4 5ห่อ อันนี้ครับพี่5ห่อ นะครับ ครับ อันนี้ได้ข้าวยังครับพี่ทานข้าวครับวันนี้เอามาให้แท็กซี่ครับ ครับผม
ขอบคุณครับพี่
ตอนนี้เรามาจุดสุดท้ายนะครับก็ตรงนี้ผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นถนนที่จาก พันนกวิ่งไปจะตรงไปพุทธมณฑลสายหนึ่งครับ แล้วด้านล่างก็จะเป็นสวนหย่อมที่เขาจะมีคนมาออกกำลังกายช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยมีคนนะแต่เราเอามากลางวันมีเห็นพี่ที่แท็กซี่เขาจอดอยู่ตรงนู้นอยู่ 2-3 คัน แล้วก็มีพี่นั่งกินข้าวกันอยู่ตรงนู้นด้วยเดี๋ยวเราเดินไปหาเขากัน จอดนอนตรงนี้เลยใช่ไหมฮะ
ไม่ออกมาจอดออกกำลังกายครับ
อ๋อนึกว่าจอดนอนตรงนี้ อยู่กันกี่คนครับ4 คนอ่ะ เดี๋ยวนะ นี่ครับ
จากสถานการณ์โควิด -19 ที่ทุกคนเผชิญอยู่ณตอนนี้ สร้างความเดือดร้อนให้กับทุกคนนะครับโดยเฉพาะพี่ๆที่ขับแท็กซี่ และวันนี้สิ่งที่เรานำมาแบ่งปัน เมื่อเขาได้รับ เขาได้มีรอยยิ้ม เมื่อเราเห็นรอยยิ้มนั้นเราก็รู้สึกว่าเราภาคภูมิใจแล้วก็อยากจะเป็น แรงบันดาลใจให้กับหลายๆคน สู้ต่อไปครับ
ครับแล้ววันนี้ภารกิจในการทำอาหารกล่องมาแจกให้กับพี่ๆแท็กซี่นะครับแล้วก็พี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนจากโควิดก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีก็เป็นอาหารทั้งหมดประมาณ120 ชุดนะครับวันนี้ก็ กัลยาณมิตรที่ สนับสนุน ในการทำบุญใหญ่ในครั้งนี้นะครับก็คือว่าบริษัทมหาสมุทรค้าข้าวนะครับคุณแอมคุณเอี่ยมที่บริจาคหมู นะครับแล้วก็มีคุณโจไววินที่บริจาค แมสมาให้นะครับก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่สละทุนทรัพย์ในครั้งนี้นะครับแล้วก็ผมเองก็ได้นำ ทุนทรัพย์ที่ทุกท่านเนี่ยสละมาเนี่ยส่งมอบให้กับแม่ครัวแล้วแม่ครัวก็ทำอาหารอร่อยๆมาครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเราจะไปแจกที่ไหนอะไรยังไงก็ติดตามได้ทาง YouTube ช่องเซียนพระหน้าตาดีนะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคโควิดนะครับสวัสดีครับ